ครั้งแรกในไทยกับกล้องวงจรปิดทรงโดมที่ติดตั้งได้ทั้งในและนอกบ้าน ภาพชัดสูงสุดถึง สองจุดห้าเค สว่างที่สุดด้วยค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด ภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กันน้ำสั่งหมุนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา ในราคาที่คุ้มค่าที่สุดในไทย ติดตัวเดียวเทียบเท่ากล้องทั่วไปถึง สี่ ตัว AXON D วัน กล้อง ไอ พี Camera ที่คมชัดที่สุดในไทย เพราะคมชัดถึงระดับ สองจุดห้าเค ขนาดภาพนิ่ง สี่ ล้านพิกเซล มีรูรับแสงที่กว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดแปด ทำให้ภาพมี noise รบกวนน้อยกว่าปกติ สามารถหมุนรอบทิศทางได้ถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศา ติดตั้งเพียงตัวเดียวก็ครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณ มาพร้อมโหมด เอช ดี อาร์ ปรับแสงสมดุลอัตโนมัติ ไม่มืดหรือสว่างเกินไป เหนือกว่าด้วยอินฟราเรดช่วยในการมองภาพในเวลากลางคืน และ แอล อี ดี อีก สิบสอง ดวง ทำให้มองเห็นเป็นภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งได้ทั้งในและนอกบ้าน เพราะ AXON D วัน กันน้ำถึงระดับ ไอ พี หกสิบห้า พร้อมลุยทุกสภาพอากาศ ส่วนการติดตั้งใช้งานก็ทำได้ง่ายมาก ๆ เพียงใส่การ์ด เชื่อมต่อกับแอป Tuya แอปพลิเคชันระดับโลก จากนั้นติดตั้งในจุดที่ต้องการ เท่านี้ก็ดูภาพออนไลน์ได้ง่ายๆ ผ่าน พี ซี หรือมือถือได้ทันที สามารถดูภาพย้อนหลังผ่านแอปได้ โดยรองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ บันทึกภาพต่อเนื่องสูงสุดถึง สามสิบ วัน นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอย่าง Motion Detection ที่จะหมุนตามการเคลื่อนไหว และแจ้งเตือนมายังมือถือของคุณ พร้อมเปิดไฟให้เห็นเป็นภาพสีทันที Select Zone ที่สามารถเลือกพื้นที่สำคัญสำคัญอย่างประตูบ้าน ให้แจ้งเตือนเฉพาะจุดที่ต้องการ และ Private Mode ที่จะปิดการใช้งานกล้องในเวลาที่เราต้องการความเป็นส่วนตัว AXON รับประกันสินค้าให้คุณถึง สอง ปีเต็ม คิว ซี สินค้าทุกชิ้นก่อนส่งถึงมือคุณ ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นด้วย AXON D วัน ปลอดภัยอุ่นใจทุกนาที